สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามขอสรุปผลการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามเพื่อให้สมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามทุกท่านได้รับทราบดังนี้ สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามโดยมีคุณคัทริยาแสงศิริลักษณ์ดำรงตำแหน่งประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามและพันเอกหญิงสุชาดาแจ่มสุวรรณเป็นประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพน้อยที่สามรวมทั้งได้แต่งตั้งคณะทำงานโครงการของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามทั้งหกโครงการ สำหรับกองทัพภาคที่สามรับผิดชอบครอบคลุมพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือประกอบด้วยห้ากองพลและสิบมณฑลทหารบก โดยในห้วงที่ผ่านมาการดำเนินงานหกโครงการจะเน้นการมีส่วนร่วมเพื่อให้สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามได้เข้าใจถึงวัตถุประสงค์การดำเนินงานอย่างสอดคล้องโดยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามและหัวหน้าคณะทำงานโครงการได้มีการดำเนินการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบกของหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สามในหลายพื้นที่อย่างทั่วถึงทั้งนี้เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการดำเนินงานโครงการตามนโยบายของสมาคมแม่บ้านทหารบกทั้งหกโครงการหลัก และกิจกรรมต่อยอดได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลที่มีความเดือดร้อนให้มีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้สร้างอาชีพเสริมให้กับครอบครัวกำลังพลที่มีรายได้น้อยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขจัดสวัสดิการการดูแลบุตรหลานของกำลังพลให้มีความรู้เป็นคนดีของสังคมสร้างสภาพสิ่งแวดล้อมในหน่วยทหารให้มีความน่าอยู่น่าอาศัยอันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนทหารกองทัพบกและประเทศชาติเป็นส่วนรวมโดยมีการดำเนินการดังนี้ โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลกองทัพบกและโครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพของกำลังพลกองทัพบก ทั้งสองโครงการมุ่งเน้นการช่วยเหลือเพื่อสนับสนุนการเข้าถึงสวัสดิการและได้รับสิทธิประโยชน์อย่างครบถ้วนโดยกองทัพภาคที่สามมีบุตรที่มีความต้องการพิเศษที่อยู่ในความดูแลหนึ่งร้อยรายและคู่สมรสที่ทุพพลภาพที่อยู่ในความดูแลยี่สิบเอ็ดรายซึ่งสมาคมแม่บ้านทหารบกได้มอบเงินสนับสนุนให้กับครอบครัวรายละ ห้าพัน บาทต่อปีและสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามได้สนับสนุนเงินเพิ่มเติมตลอดห้วงที่มีการเยี่ยมเยียนหน่วยโดยทีมสามประสานซึ่งประกอบด้วยหน่วยสมาชิกแม่บ้านทหารบกและทีมแพทย์ออกไปพบปะเยี่ยมเยียนดูแลความเป็นอยู่พร้อมทั้งไต่ถามปัญหาและความต้องการในการช่วยเหลือเพื่อสร้างขวัญกำลังใจกับกำลังพลและครอบครัว ส่งผลทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งสองโครงการที่กล่าวมานั้น มีการสรุปผลการดำเนินงานและความคืบหน้าในทุกวงรอบ สาม เดือน เพื่อนำมาวิเคราะห์ และประมวลผลในการติดตามความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง สำหรับการดำเนินงานในโครงการมาตรา สามสิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้สมัครเข้าร่วมโครงการมาตรา สามสิบห้า ในภาพรวมของกองทัพภาคที่ สาม จำนวน หนึ่งร้อยสอง ราย แบ่งเป็นโครงการตามมาตรา สามสิบห้า วรรค สาม จำนวน สิบ ราย และมาตรา สามสิบห้า วรรค เจ็ด จำนวน เก้าสิบสอง ราย โดยมีบุตรที่มีความต้องการพิเศษที่อยู่ในความดูแลของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ สาม เข้าร่วมตามมาตรา สามสิบห้า วรรค เจ็ด จำนวน สิบสี่ ราย โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม ปลดหนี้สิน ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยส่งเสริมอาชีพแม่บ้าน ทำให้มีกิจกรรมร่วมกันเป็นชุมชน สร้างความรัก ความสามัคคี และยังช่วยให้แม่บ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น เป็นการช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลอีกทางหนึ่ง ซึ่งจำแนกผลิตภัณฑ์เป็นสี่กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มผลิตภัณฑ์จักสาน สอง กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติและสมุนไพร สาม กลุ่มผลิตอาหาร ขนม และ สี่ กลุ่มตัดเย็บต่างๆ แฮนด์เมด ซึ่งประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ สาม มีเจตนารมณ์ที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของตลาด อีกทั้งผลิตภัณฑ์ต้องมีเอกลักษณ์แตกต่างกัน ตามวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ จึงขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่น อาทิเช่น ผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์ใบไม้ลายธรรมชาติ อีโคปรินท์ ของกลุ่มแม่บ้านกรมฐานราบที่ สี่ โดยมีทั้งถุงคลุมสูท ผ้าคลุมไหล่ ผ้าพันคอ ผ้าพิมพ์ลายอีโคปรินท์ เซ็ตกรอบรูป กรอบรูป หมวก ที่หุ้มกล่องกระดาษทิชชู่ ซึ่งขึ้นอยู่กับเทคนิคการห่มสี อีกทั้งยังเป็นการสร้างจิตสำนึกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กระเป๋าสานของกลุ่มแม่บ้านกรมฐานราบที่ เจ็ด มีรูปแบบตามยุคสมัยในปัจจุบัน น่าใช้ ราคาย่อมเยา สามารถประยุกต์ออกแบบตามคำแนะนำของลูกค้าได้ โดยสามารถรับออเดอร์ผ่านทางระบบออนไลน์ของผู้สนใจสั่งซื้ออย่างทั่วถึง และสะดวกรวดเร็ว กระเป๋าผ้าญี่ปุ่น ของกลุ่มแม่บ้านกองพันฐานราบที่ สี่ กรมฐานราบที่ สิบเจ็ด เป็นผ้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและประเทศจีน โดยมีหลากหลายรูปแบบ สามารถผลิตตามความต้องการของลูกค้าได้ อาทิ จัดทำเป็นภาพการ์ตูนหน้าเหมือน และยังมีการปักลายด้วยมือ ลงพื้นกระเป๋าด้วยงานแฮนด์เมด โดยมีผู้ติดตามและสนใจสั่งซื้อทางแฟนเพจ Facebook ชื่อ แฮนด์เมด เย็บสุขใจอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้จะมีกลุ่มแอปพลิเคชันไลน์ตลาดนัดในแต่ละพื้นที่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์แม่บ้าน ได้เข้าถึงสินค้าได้อย่างง่ายขึ้น เพื่อเป็นการเปิดช่องทางการจำหน่ายสินค้าตามความต้องการของผู้ที่สนใจ อีกทั้งยังเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้า เป็นช่องทางการหารายได้พิเศษให้แก่ครอบครัวอีกช่องทางหนึ่งทั้งนี้กองทัพภาคที่สามได้ร่วมกิจกรรมการอบรม โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการตลาด และการจำหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ ณ ห้องมัฆวานรังสรรค์ สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร และนำมาสู่การขยายผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีกองพลทหารม้าที่หนึ่งเป็นหน่วยนำร่องซึ่งสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามได้ส่งเสริมให้กำลังพลและครอบครัวมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ เริ่มตั้งแต่การเข้ารับการฝึกทักษะอาชีพ การให้ความรู้ด้านการเป็นผู้ประกอบการ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ รวมถึงการสนับสนุนสินค้าออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ บนแพลตฟอร์มต่างๆ อาทิ Facebook TikTok อย่างต่อเนื่อง โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ถือเป็นความเร่งด่วนที่ต้องร่วมแก้ไขปัญหา เพื่อให้กำลังพลและครอบครัว โดยเฉพาะบุตรหลาน มีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ และรักษาสิ่งแวดล้อม บริหารจัดการขยะภายในชุมชนทหาร ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน ขยายไปสู่ชุมชนใกล้เคียงรอบหน่วยทหาร โดยเริ่มตั้งแต่ในครัวเรือน สร้างความตระหนัก และแนวทางการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน ด้วยการลดการใช้ การนำกลับมาใช้ซ้ำ และการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ Reduce Reuse and Recycle ประกอบกับการนำถังหมักรักโลก กรีนโคน ช่วยกำจัดของเสียที่แหล่งกำเนิด รวมทั้งการฝึกคัดแยกขยะ โดยแบ่งเป็นประเภทได้แก่ ขยะอินทรีย์ หรือขยะเปียก เช่นเศษอาหาร เพื่อนำไปเป็นปุ๋ยหมัก ขยะรีไซเคิล เช่นกระดาษ แก้ว ขวดพลาสติก นำเข้าสู่การสร้างรายได้ในรูปแบบของธนาคารขยะ และขยะทั่วไป นำใส่ภาชนะ และส่งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่มารับไปดำเนินการต่อ ทั้งนี้ สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สาม ได้จัดทำโครงการเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติ โดยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขาหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สามถึงระดับกองพัน เข้าศึกษาดูงานการจัดการขยะรีไซเคิล ณ บริษัทวงพาณิชย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ตำบลท่าทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก รวมทั้งได้จัดกำลังพลที่รับผิดชอบโครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของหน่วยเข้ารับการอบรม การจัดขยะเชิงธุรกิจรุ่น เก้าสิ สาม ณ ห้องประชุมคอนเวนชั่น โรงแรมวังจันทร์ริเวอร์วิว อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เพื่อนำความรู้ความสามารถมาถ่ายทอดและปฏิบัติ อันจะส่งผลทำให้ปริมาณขยะลดลงอย่างเป็นรูปธรรม ในรูปแบบโครงการขยะทองคำ อีกทั้งยังสามารถต่อยอดทำเป็นธุรกิจเสริมเพิ่มรายได้แก่ครอบครัวอย่างยั่งยืน ซึ่งปัจจุบันยังติดตามการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โครงการศูนย์การเรียนรู้ ในสภาวะปัจจุบัน เทคโนโลยีแห่งการเรียนรู้ได้เข้าถึงกลุ่มบุคคลต่างๆ ทุกเพศ ทุกวัย จึงได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินการให้มีความหลากหลาย โดยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สาม ได้ส่งเสริมให้บุตรกำลังพลและเยาวชน ได้เข้าไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ โดยเฉพาะศูนย์การเรียนรู้ในโครงการทหารพันธุ์ดี ที่ดำเนินการอยู่ภายในค่ายทหารทั้ง สิบสอง ค่ายทหาร รวม หกสิบเอ็ด หน่วย เพื่อให้นำความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ภายในครัวเรือน รวมทั้งยังได้มีการส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนรู้แบบสัญจร เยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภายในหน่วยทหาร อาทิ พิพิธภัณฑ์ และการจัดกิจกรรมสัญจรในการเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ และการศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยตามสถานที่สำคัญต่างๆ นอกจากนี้ยังได้มีการเสริมสร้างกิจกรรมร่วมกันระหว่างกำลังพล ครอบครัว เยาวชน ในรูปแบบของมัคคุเทศก์น้อย ตลอดจนทหารกองประจำการ เพื่อให้เกิดความรัก สามัคคี และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกันเป็นอย่างดี โครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในความดูแลของกองทัพภาคที่สามมีด้วยกันทั้งหมด สิบหก ศูนย์ โดยมีการบริหารจัดการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สิบสอง ศูนย์ และบริหารจัดการในหน่วยทหารจำนวน สี่ ศูนย์ โดยทุกศูนย์ได้ผ่านเกณฑ์ชี้วัดมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งได้มีการเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลความสะอาดที่ถูกสุขลักษณะความปลอดภัย และความพร้อมต่างๆภายในศูนย์ เพื่อให้บุตรหลานกำลังพลและชุมชนใกล้เคียง ได้เติบโตและมีพัฒนาการที่ดีสมวัย โดยได้มีการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ ครูผู้ดูแลเด็กอย่างต่อเนื่องในทุกครั้งที่ได้มีการตรวจเยี่ยมหน่วย รวมทั้งได้เลี้ยงอาหารกลางวัน และเยี่ยมชมพัฒนาการ การรับประทานอาหารของเด็กนักเรียนภายในศูนย์นอกจากนี้ การดำเนินงานตามโครงการของสมาคมแม่บ้านทหารบกที่กล่าวไปแล้ว สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สาม ยังร่วมกิจกรรมอื่นๆ ประกอบด้วย การสนับสนุนสถาบันหลักของชาติ การถวายพระเกียรติ และการแสดงออกถึงความจงรักภักดี สมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สาม ได้ร่วมเฝ้า รับส่งเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่ภาคเหนืออย่างสมพระเกียรติซึ่งประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามได้ร่วมรับส่งเสด็จจำนวน สิบเก้า ครั้งในพื้นที่ แปด จังหวัดรวมทั้งร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันสำคัญต่างๆทั้งในที่ตั้งหน่วยและร่วมกับหน่วยงานภายนอกอย่างพร้อมเพรียงกันทั้งกิจกรรมแสดงออกถึงความจงรักภักดี การลงนามถวายพระพร กิจกรรมบริจาคโลหิต เจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรักษ์พระบรมราชินี และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมทั้งกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจที่บูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนเพื่อให้เกิดจิตสำนึกร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Kick Off รวมพลังจิตอาสาจัดระเบียบสายสื่อสารพัฒนาภูมิประเทศเมืองพิษณุโลกร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์วัดจุฬามณี และจิตอาสาพัฒนาพระราชวังจันทร์ปรับปรุงเส้นทางเดินวิ่งปั่นภายในพระราชวังจันทร์เพื่อให้เกิดจิตสำนึกสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามในการร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้ร่วมพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ณสระสองห้องในโบราณสถานพระราชวังจันทร์ ร่วมพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณพระวิหารพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร และร่วมพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดพิษณุโลกณพระวิหารพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามและสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามร่วมให้การต้อนรับนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะจำนวนสองครั้งในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกรวมทั้งเยี่ยมเยียนและร่วมกิจกรรมของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามในพื้นที่จังหวัดน่านซึ่งการตรวจเยี่ยมดังกล่าวได้รับคำชมจากสมาคมแม่บ้านทหารบกในการจัดกิจกรรมและการดูแลคณะตรวจเยี่ยมเป็นอย่างดีทั้งนี้ได้ร่วมกับนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกลงพื้นที่มอบสิ่งของให้กับผู้ประสบอุทกภัยณชุมชนบ้านดอนมูลตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน นอกจากนี้ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบอุทกภัยณศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยวัดท่าทองตำบลเมืองบางยมและพื้นที่หมู่ที่สามตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยเพิ่มเติมเพื่อให้กำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนขั้นต้นให้กับผู้ประสบอุทกภัยและผู้ป่วยติดเตียง การเยี่ยมเยียนและมอบสิ่งของให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนจำนวนเจ็ดฐานปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอพบพระและอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบห้ากองกำลังนเรศวร ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องรักษาอธิปไตยของชาติและดูแลความปลอดภัยของประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถ การอบรมโครงการพัฒนาบุคลิกภาพการแต่งหน้าทำผมแบบง่ายด้วยตนเองเพื่อเสริมบุคลิกภาพสำหรับสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องบันเทิงทัพหนึ่ง สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเสริมความพร้อมด้านบุคลิกภาพช่วยสร้างความมั่นใจส่งเสริมภาพลักษณ์และความสง่างามเป็นที่ประทับใจแก่ผู้พบเห็นซึ่งการอบรมดังกล่าวเป็นแนวทางที่สมาคมแม่บ้านทหารบกได้จัดการอบรมเพิ่มเติมเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา การพบปะเยี่ยมเยียน รวมทั้งการดูแลสวัสดิการของกำลังพล มอบเงินและสิ่งของช่วยเหลือแก่บุตรแรกเกิดของครอบครัวกำลังพล การมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรกำลังพล การเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวของกำลังพล ที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยฝึกทหารใหม่ ร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ณ ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งต่างๆ ส่งเสริมการแสดงออกและการมีส่วนร่วมในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป สำหรับกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในห้วงที่ผ่านมา ได้ดำเนินกิจกรรมในหลากหลายรูปแบบ อาทิ การเลี้ยงอาหารกลางวัน มอบสิ่งของยังชีพและทุนสนับสนุน ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมทุนสนับสนุน ให้กับผู้ปกครองและผู้ใช้บริการ ภายในสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก การเดินทางไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจแก่ผู้ป่วยเจ็บจากการปฏิบัติราชการสนาม ที่พักรักษาตัวอยู่ณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้แก่ อาสาสมัครทหารพรานณัฐพลอุปาทา ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ ขณะลาดตระเวนตรวจเส้นทางบริเวณโรงเรียนบ้านเตาปูน หมู่สาม บ้านง้อกาโป ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา การร่วมพิธีเปิดงานกาชาดทหารพันดี ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนสุขภาพค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เพื่อเป็นการจำหน่ายผลผลิต นำรายได้ทุนเกล้าถวาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย การร่วมมอบบ้านให้แก่ครอบครัวที่มีรายได้น้อยจำนวนสองครอบครัวได้แก่ พลทหารธนกร คารวดี สังกัดกองพันฐานราบที่สอง กรมฐานราบที่สี่ ณ ตำบลเกยชัย อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ และเด็กหญิงณัฐนันท์พุทธรักษา อายุ สิบสาม ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบหก หมู่เจ็ด ตำบลไผ่รอบ อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร เพื่อเป็นการช่วยเหลือและส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ครอบครัวดังกล่าว นอกจากนี้ นโยบายสมาคมแม่บ้านทหารบกได้ส่งเสริมให้ความสำคัญกิจกรรมการอบรม โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการตลาด และการจำหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์สำหรับสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องมัฆวานรังสรรค์ สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดี กรุงเทพมหานคร ซึ่งจากการฝึกอบรมสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สาม ได้รับรางวัลมียอดเข้าชมการไลฟ์สดและยอดการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก มากที่สุด รางวัลตกแต่งบูธผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม และรางวัล Best of the Best ซึ่งจากการอบรมที่กล่าวมาขั้นต้น สมาคมแม่บ้านทหารบก ให้สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ หนึ่งถึงสี่ ร่วมช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านไลฟ์สด ในงานสถาปนาสมาคมแม่บ้านทหารบก โดยกองทัพภาคที่สาม ได้มอบหมายให้กองพลทหารม้าที่หนึ่ง เป็นผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สาม ดำเนินการไลฟ์สดขายสินค้า ณ ที่ตั้งหน่วย โดยมีผู้ร่วมชมไลฟ์สดและเลือกซื้อสินค้ามากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ซึ่งมากที่สุดใน สี่ กองทัพภาค จากผลงานในรอบปีที่ผ่านมา สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สาม ถือได้ว่าได้รับการยอมรับ และเป็นที่ชื่นชมจากสมาคมแม่บ้านทหารบก ทั้งนี้เกิดจากความรัก ความสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจ และความเสียสละของสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สาม ส่งผลให้กำลังพลมีขวัญกำลังใจที่เข้มแข็ง ดังคำขวัญสมาคมแม่บ้านทหารบกที่ว่า ครอบครัวเข้มแข็ง เป็นแรงใจทหารกล้า